ท่านผู้ฟังโปรดทราบ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กิจบดี PODCAST Welcome to กิจบดี PODCAST Podcast ฟังเพลินจะฟังตอนเดินหรือตอนไหนก็ได้
สวัสดีครับ ผมกิตบดีก้องเบญจพุทธนะครับวันนี้จะมาคุยเกี่ยวกับกฎหมายมหาชนต่อเป็นตอนที่ 5 นะครับตอนนี้มีชื่อว่าชื่อกฎหมายไทยที่มีใช้อยู่ในปัจจุบันนะครับก่อนที่จะคุยกันต่อไปผมขอทบทวนที่ได้คุยกันมาแล้วทั้ง4ครั้งโดยสังเขปก่อนนะครับเพื่อที่จะได้เป็นการทบทวนและเชื่อมโยงกับครั้งที่ได้คุยกันต่อไปนี้นะครับคือตั้งแต่สมัยสุโขทัยอยุธยากรุงธนบุรีกรุงรัตนโกสินทร์จนกระทั่งถึงปีพ.ศ. 2475 เกิดการเปลี่ยนแปลงการปกครองสรุปสาระสำคัญได้ดังนี้นะครับว่าประการแรกประเทศไทยไม่มีองค์กรในการตรากฎหมายโดยเฉพาะกฎหมายเกิดจากพระราชอำนาจของพระมหากษัตริย์ดำริให้มีขึ้นเนื่องจากอำนาจสูงสุดอยู่ที่กับพระมหากษัตริย์นะครับ ประการที่2กฎหมายไทยทุกฉบับมีชื่อชัดเจนแน่นอนนะครับได้แก่พระธรรมศาสตร์หลักอินทพาธกฎมนเทียนบานพระธรรมนูญพระอัยการพิสูจน์ดำน้ำลุยเพลิงกฎพระราชบัญญัติพระราชกำหนดประมวลกฎหมายประการที่3ประเทศไทยไม่เคยบัญญัติกฎหมายออกมาใช้ในชื่อกฎหมายมหาชนเลยนะครับประการที่4สมัยสุโขทัยพระมหากษัตริย์ทรงทำหน้าที่เป็นศาลตัดสินคดีด้วยพระองค์เองสมัยอยุธยาจนถึงสมัยรัชกาลที่5ศาลไทยมีหลายศาลกระจัดกระจายอยู่ตามหน่วยงานต่างๆนะครับวันที่25มีนาคมปีพ.ศ. 2434 รัชกาลที่5พระองค์ท่านได้จัดตั้งกระทรวงยุติธรรมและรวมศาลในกรุงเทพที่กระจัดกระจายอยู่ตามหน่วยงานต่างๆมารวมสังกัดกระทรวงยุติธรรมและยุบเหลือ7ศาลนะครับ7ศาลที่ว่านั้นได้แก่ศาลอุทธรณ์คดีหลวงศาลอุทธรณ์คดีราษฎร์ศาลราชอาญาศาลแพ่งเกษมศาลแพ่งกลางศาลสรรพากร และศาลต่างประเทศนะครับ7ศาลด้วยกัน ต่อมาเกิดการเปลี่ยนแปลงการปกครองพ.ศ. 2475 ได้ประกาศใช้รัฐธรรมนูญและมีองค์กรในการบัญญัติกฎหมายก็คือรัฐสภากฎหมายทุกเรื่องจะต้องผ่านความเห็นชอบของรัฐสภาและกฎหมายที่ผ่านความเห็นชอบของรัฐสภาแล้วเนี่ยนะครับเรียกว่าพระราชบัญญัติส่วนพระราชกำหนดตราออกมาใช้ในเวลาที่มีความจำเป็นเร่งด่วนฉุกเฉินหรือมีภัยพิบัติต่อประเทศชาติรัฐธรรมนูญให้อำนาจคณะรัฐมนตรีตรากฎหมายออกมาใช้ได้และเมื่อประกาศใช้แล้วจะต้องนำไปให้รัฐสภาให้ความเห็นชอบอีกครั้งหนึ่งจึงจะใช้ต่อไปได้ในชื่อพระราชกำหนดนะครับ หลังจากเปลี่ยนแปลงการปกครองปีพ.ศ. 2475 แล้วกฎหมายไทยจะอยู่ในชื่อรัฐธรรมนูญพระราชบัญญัติและพระราชกำหนดนะครับนอกจากแล้วกฎหมายที่ตราในสมัยรัชกาลที่5ก็ยังคงใช้ต่อหลังจากการเปลี่ยนแปลงการปกครองพ.ศ.
2475 ที่อยู่ในชื่อของประมวลกฎหมาย และหากประมวลกฎหมายมีการแก้ไขเพิ่มเติมหรือร่างใหม่ จะอยู่ในชื่อพระราชบัญญัติ หรือชื่ออื่นแล้วแต่กรณีนะครับ เกิดการยึดอำนาจหรือรัฐประหาร คณะทหารก็จะได้ประกาศยกเลิกรัฐธรรมนูญ และได้ประกาศหรือออกคำสั่งออกมาบังคับใช้ศาลฎีกาได้วินิจฉัยว่าประกาศหรือคำสั่งของคณะทหารที่ทำการรัฐประหารหรือยึดอำนาจได้นั้น ใช้บังคับเช่นเดียวกับกฎหมายนะครับ ต่อมาประเทศไทยได้ประกาศใช้รัฐธรรมนูญฉบับที่ 16 คือฉบับพ.ศ. 2540 เกิดกฎหมายขึ้นมาใหม่อีกหนึ่งชื่อ คือพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ เป็นกฎหมายที่ออกโดยรัฐสภา เพื่อให้รายละเอียดในบางเรื่องที่รัฐธรรมนูญมิได้บัญญัติรายละเอียดไว้นะครับ เช่นเรื่องพรรคการเมือง เรื่องการเลือกตั้งเป็นต้น ส่วนศาลแต่เดิมประเทศไทยมี2ศาล คือศาลยุติธรรมและศาลทหาร แต่หลังจากประเทศไทยได้ประกาศใช้รัฐธรรมนูญฉบับที่ 16 หรือฉบับ 2540 แล้วทำให้ศาลไทยมีด้วยกัน4ศาล คือศาลรัฐธรรมนูญ ศาลยุติธรรม ศาลปกครอง และศาลทหารนะครับ ดังนั้นปัจจุบันประเทศไทยมีกฎหมายที่อยู่ในชื่อของ1รัฐธรรมนูญ 2 พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ 3 พระราชบัญญัติ 4 พระราชกำหนด 5 ประมวลกฎหมาย 6 ประกาศหรือคำสั่งของคณะทหารที่ยึดอำนาจในการปกครองได้ ส่วนพระบรมราชโองการและกฎมณเฑียรบาลเป็นพระราชอำนาจของพระมหากษัตริย์โดยเฉพาะ หากจะต้องดำเนินการต่อจะต้องมีผู้รับสนองพระบรมราชโองการ หรือบางกรณีอาจจะไม่ต้องมีผู้รับสนองพระราชโองการ ก็แล้วแต่กรณีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจึงสรุปว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาตั้งแต่สมัยสุโขทัยจนถึงปัจจุบัน ประเทศไทยไม่เคยตรากฎหมายออกมาใช้ในชื่อกฎหมายมหาชนเลยนะครับ ดังนั้นกฎหมายมหาชนคืออะไร เราจะได้มาคุยกันในครั้งหน้านะครับ คือตอนที่ 6 เป็นตอนสุดท้ายนะครับ จะได้รู้ว่ากฎหมายมหาชนนั้นคืออะไรสำหรับวันนี้เอาไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ